สวัสดีครับพี่น้อง นี่ต้นไม้ต้นกระบก ต้นนี่บ่ต่ำกว่า 100 ปีครับผม เพราะว่าผมก็เกิดมาผมก็เห็นโลดทีนี้อายุผมก็66แต่ต้นไม้ต้นนี้ น่าที่ได้ประมาณจัก100 ปี โรงเรียนกับโรงเรียนวัดสมัยผมเกิดมากับโรงเรียนวัด ก็เห็นไม้ต้นนี้โลดเป็นผมเป็นเงาแล้วครับผม มื่อนี้ก็ลงมา เอาไม้ ที่คุณเจ้าเพิ่นตัดไม้ไผ่ ที่หน้าเมมนี่ละ ต้นกระบกต้นนี้เป็นอนุรักษ์เป็นอนุสรณ์เลยเกิดมาเห็นเลยผม อยู่วัดนี่
ใหญ่เนาะ
ใหญ่
โอ้สองคนโอบสามคนโอบ
มันมีต้นมะข้อมะข้อมันล่มแล้วเหลือแต่ต้นกระบก เกิดมาแต่เป็นต้นกระบกต้นข้อ ไปแล้ว